เช้าค่ะยาย
สวัสดียามเช้า
ไปตลาดบึงพระมา นี่ FC เขาฝากกล้วยมาให้ยาย
เออ
อ่ะ ให้สินให้พร FC หน่อย
ขอบคุณมากค่ะให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลให้อายุยืนยาวเก้าร้อยป
อืม อื
ี
ม ลืมถามว่าพี่เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเขาดูยายประจำเลย เขาบอกที่ตอนยายนับตังค์นี่ชอบดู
อ่า
<laughs> เขาบอกว่าจะมายืมสตังค์บ้างได้ไหม อ้าว
จะเอาจังไงให้แล้วก็ทำงานไม่ได้อ่ะ
เหรอ เหรอเขาเห็นยายมีตังค์นับอ่ะ
อ่า
นี่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยกินเลยยายกินกล้วยเลย เช้าเช้า
ยังไม่คิดว่า
กินเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินกล้วยก่อนแล้วเดี๋ยวกินน้ำขาวอ่ะเออปอกกิน เออเขาอุตส่าห์ฝากมาให้แล้วอะ กินเลยเช้าเช้ากินกล้วยได้ ไม่เป็นไรปอกได้ไหมเออขอบคุณ FC มากนะคะ ไปเจอที่ตลาดบึงพระอืมเออนี่ยายกินแล้วนะคะ
อ่า
FC ขา นี่ยายกินแล้วค่ะเออ
ไอ้กรอบกระเป๋าตังวางไว้เห็นไหม
เออปล่อยมันเถอะดีเรื่องของมัน อย่าไปยุ่งของมันเลยเนาะมันรวย
ไม่ดุงแล้ว
มันรวยปล่อยมันเถอะ
คนอื่นเขาจะยึด
เออปล่อยมันเถอะปล่อยมันอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขา
มาแล้ว
เอออืมกินไปแล้วเดี๋ยวเติมด้วยน้ำขาวอีกหนึ่งแก้ว นี่ กระเป๋าแกนี่เนี่ยระวังให้ดีอย่าไประวังกระเป๋าอื่นคนอื่น
อืมอืม
อืม นี่มีการแหมไปวางแล้วกระเป๋าตังค์คนอื่นมาวางไว้
อืม
นี่ อ้าม นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับกล้วยหอมอืมแล้วกินกล้วยแล้วต่อด้วยนี่เลย อ้าวอ้าว มาสิ มาดูยายกินนะทุกคนมื้อเช้ายายกล้วยหนึ่งลูกแล้วก็ อาหารเสริมหนึ่งแก้วจ้ะ นี่ทุกวันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ต้องกินทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวันใครเขาสั่งให้กินนะ
มึงนะสิ
ฮะ ฉันที่ไหนแล้วหมอ
หมอ
เออ ฉันทำตามหมอเนี่ยหมอเขาสั่ง บอกว่า คนสูงอายุต้องให้กินในนี้แล้วจะสวย
อืม
ดูที่เนี่ยยายฉันสวยวันสวยคืนหน้าขาวขาวเนี่ย เนี่ยดูที่เนี่ยโอ้โหเห็นไหมแล้ว ยกดำทีเดียวนี่นั่น อือทาปากป่ะเนี่ยเช้าเนี่ย ฮะ
เอาเลยมาถาแล้ว
ปากไม่แดงนะ
ไม่รู้มั้ย
เดี๋ยวกระดาษกระดาษอยู่ไหนกระดาษเช็ดปาก หากระดาษดิ โอ้โห ลองยิ้มให้ดูดิ เออปากไม่แดงนะ
ไม่รู้
ทาปากเหรอ
ไม่ได้ท้า
โอ้โหไม่แดงสวยงั้นเห็นเมื่อกินแล้วหน้าก็ขาว ฮะ
ไม่รู้
แป้งหมดกระป๋องไปยัง
ยัง
ยังใช่ไหม นึกก็หมดแล้วจะจะขอตังค์ไปซื้อหน่อยเนี่ย
อืม
ขอตังค์ไปซื้อแป้งหน่อยได้ไหม โอ้โห หันหน้ามางี้ มายิ้มให้ FC ดูหน่อย ยิ้ม บอกสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ถามที่บอกยายสวยไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวว่ากูบ้าเลย
เอา
ไม่เอา
เออ